นิ่วในไตอันตรายมากรักษาด่วนก่อนที่จะมีภาวะไตวายไตเสื่อมนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่การนะคะรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะวันนี้พี่การมีเรื่องของนิ่วในไตนะซึ่งเป็นอันตรายมากๆเลยถ้าหากว่าเราไม่รักษานะอาการของนิ่วในไตหรือว่านิ่วในท่อไตเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีภาวะไตวายไตเสื่อมแล้วก็อาจจะต้องฟอกเลือดไปตลอดชีวิตได้นะคะตามมาดูกันเลยในคลิปนี้นะคะอันดับแรกเลยนะเรามาดูในเรื่องของสาเหตุก่อนนะสาเหตุของการเกิดนิ่วนะมันก็จะเกิดจากตะกอนนะส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดจากตะกอนผลึกหินปูนหรือว่าผลึกแคลเซียมนะที่พวกเรารู้จักกันนะซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดอยู่2บริเวณนะก็คือ1ก็คืออยู่ในเนื้อไตกับ2ก็คืออยู่ในท่อไตนะคะเราก็มารู้ถึงปัจจัยที่จะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดนิ่วก่อนนะอันดับแรกเลยก็คือการรับประทานอาหารที่จะไปส่งเสริมทำให้มีการตกตะกอนของเจ้าแคลเซียมเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะหรือว่าทานอาหารที่ไปกระตุ้นสารก่อนิ่วเนี่ยเยอะมากเป็นระยะเวลานานๆนะทานบ่อยๆทานนานๆอะไรอย่างนี้ก็ จะเป็นตัวส่งเสริมทำให้เกิดนิ่วได้นะคะแล้วก็2ก็คือมีประวัติของคนในครอบครัวเนี่ยเป็นนิ่วมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าหากว่าใครที่มีคนในครอบครัวเป็นนิ่วมาก่อนเราก็จะมีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดนิ่วได้เยอะกว่าคนที่ในครอบครัวไม่มีคนเคยเป็นนิ่วแล้วก็ปัจจัยที่จะเพิ่มความเสี่ยงอันที่3ของการเกิดนิ่วก็คือคนที่มักจะดื่มน้ำน้อยนะคะหรือว่าร่างกายเนี่ยมีภาวะขาดน้ำเรื้อรังนะอย่างเช่นมีอาการท้องเสียเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ยทำให้ร่างกายเราเนี่ยขาดน้ำอยู่ตลอดเวลานะคะอันนี้ก็เป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดผลึกนิ่วหรือว่าผลึกแคลเซียมเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะถัดมาเราก็มาดูในเรื่องของอาการของนิ่วกันนะคะนะอาการที่เด่นชัดมากที่สุดเลยของนิ่วนะอันดับแรกเลยก็คือมีอาการปวดแบบรุนแรงนะปวดแบบปวดมากๆอ่ะปวดจนแบบว่าเหงื่อแตกตัวเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะปวดมากๆเลยถ้าสมมุติว่าถามว่าปวดกี่คะแนนใน10คะแนนอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะตอบว่าปวดสักประมาณ8-10คะแนนนะซึ่งแบบว่าเป็นอาการปวดที่แบบว่ามากๆเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตำแหน่งที่ปวดนะส่วนใหญ่แล้วก็จะปวดบริเวณด้านข้างลำตัวหรือไม่ก็บริเวณบั้นเอวทางด้านหลังนะคะหรือว่าบางคนก็อาจจะมีการปวดตรงบริเวณช่องท้องทางด้านล่างนะบางคนก็เลยมาจนถึงบริเวณขาหนีบอันนี้จะเป็นตำแหน่งที่ปวดนะแต่ที่สำคัญก็คือปวดรุนแรงมากๆนะคะแล้วก็อันที่2ก็คือจะปวดมากขึ้นในช่วงที่เราปัสสาวะนะอาจจะแบบว่ามีปัสสาวะแสบขัดร่วมด้วยแล้วก็อาจจะมีปัสสาวะแบบบ่อยแต่ว่าบ่อยนะที่นี้ก็คือปริมาณทีละน้อยๆเพราะว่ามันมีก้อนนิ่วเนี่ยไปขัดขวางอยู่ในท่อปัสสาวะก็คืออาจจะปวดฉี่บ่อยขึ้นแต่ปริมาณในการฉี่แต่ละครั้งเนี่ยมันน้อยผิดปกติอันนี้ก็ให้พวกเราสังเกตนะแล้วก็อาการที่3ก็คือปัสสาวะอาจจะมีเลือดปนนะซึ่งหลายๆคนแบบแยกไม่ออกเอ๊ะเมื่อไหร่ที่จะมีเลือดปนมันสีมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะปัสสาวะที่มีเลือดปนเนี่ยถ้าหากว่าเป็นเลือดเก่าๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ก็จะสังเกตว่าจะมีริ้วสีน้ำตาลนะเป็นริ้วๆแบบว่าเส้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะอันนี้นะอันนี้จะเป็นเลือดเก่าแล้วแต่ถ้าสมมุติว่าตอนนี้คือเลือดกำลังจะออกเลยยังใหม่ๆอยู่เลยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราก็จะปัสสาวะออกมาเป็นสีชมพูอ่อนๆอันนี้ก็แสดงว่าอาจจะมีเลือดออกอยู่นะณขณะนี้นะคะแล้วก็ถัดมาอาการที่4ที่จะให้พวกเราสังเกตนะเวลาที่มีนิ่วในไตหรือว่านิ่วในท่อไตนะก็คืออาการคลื่นไส้อาเจียนนะซึ่งเป็นอาการเฉพาะของนิ่วนะคะนะที่แบบว่ามีอาการแบบฉี่แสบคันเกี่ยวกับปัสสาวะแล้วก็ยังมีอาการคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยนะ แล้วก็อาการสุดท้ายอาการที่5นะก็คือมีอาการไข้หนาวสั่นอันนี้เกิดจากการอักเสบนะคะก็สังเกตดูนะคะอาการนี้ถ้าหากว่าใครมีนะปรึกษาแพทย์ได้เลยนะคะอันนี้ไม่ต้องรอนะเป็นภาวะเร่งด่วนที่จะต้องรีบไปพบแพทย์นะคะ ทีนี้เมื่อเราทราบอาการเบื้องต้นแล้วต่อไปถ้าสมมติว่ามีอาการดังกล่าวนะแบบว่า ไม่ต้องครบทั้ง5ข้อก็ได้อาจจะมีข้อใดข้อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราสงสัยว่าเราอาจจะมีนิ่วในไตนะพี่กานต์แนะนำให้ไปพบแพทย์นะคะสิ่งที่เราจะได้รับการตรวจนะอันดับแรกเลยนะก็จะมีการตรวจร่างกายก่อนนะ1ตรวจร่างกายซึ่งวิธีการก็คือ คุณหมอก็จะเคาะเบาๆตรงบริเวณแบบข้างลำตัวหรือว่าด้านหลังตรงบริเวณที่เราปวดนะถ้าสมมุติว่ามีอาการของนิ่วจริงๆเนี่ย เวลาแค่เคาะไปเบาๆนะก็จะปวดมากๆนะคะปวดจนทนไม่ไหวนะอันนี้จะเป็นอาการเริ่มแรกนะคะแล้วก็เป็นขั้นตอนแรกของการตรวจนะก็คือ1คือการตรวจร่างกายนะคะ2ก็คืออาจจะมีการเจาะเลือดนะดูระดับกรดยูริกในเลือดหรือว่าดูระดับแคลเซียมในเลือดนะซึ่งจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราเนี่ยมีแคลเซียมเยอะเกินไปหรือเปล่ามีผลึกแคลเซียมเยอะเกินไปไหมหรือว่ามีกรดยูริกซึ่งเป็นตัวที่ไปกระตุ้นการสร้างผลึกแคลเซียมเนี่ยเยอะเกินไปหรือเปล่านะคะแล้วก็อันที่3ของการตรวจก็คืออาจจะมีการอัลตราซาวด์ดูนะหากว่ามันมีก้อนนิ่วอยู่เนี่ยเราจะมองเห็นนะคะจากการอัลตราซาวด์นะและการตรวจอีกอย่างหนึ่งก็คือการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือว่า CT สแกนนะคะร่วมด้วยกับการฉีดสีนะเพื่อดู หน้าที่การทำงานของไตและก็ระบบท่อทางเดินปัสสาวะนะคะร่วมด้วยนะการตรวจก็จะ ครอบคลุมประมาณนี้นะคะทีนี้พอถึงการตรวจแล้วถ้าสมมติว่าตรวจแล้วก็เจอว่าเราเนี่ยมีนิ่วในไตจริงๆเนี่ยในส่วนของการรักษานะหลายๆคนก็สงสัยต่อนะว่าตรวจเสร็จแล้วเจอแล้วต้องรักษายังไงดีนะมันจะแยกได้เป็น2อย่างนะ2อย่างที่สำคัญก็คือ1ถ้าหากว่าเป็นนิ่วขนาดเล็กๆนะแล้วก็2ก็คือนิ่วขนาดใหญ่ ถ้าเป็นนิ่วขนาดเล็กๆเนี่ยเราจะสามารถใช้วิธีการดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆเพื่อที่จะขับนิ่วเนี่ยออกมาได้นะคะเพราะว่าขนาดมันเล็กนะก็แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยดื่มน้ำประมาณ 2.5 ลิตรนะมากกว่า 2.5 ลิตรนะจะเป็นอะไรที่ปลอดภัยคือดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆอ่ะเพื่อที่จะขับไอ้ผลึกแคลเซียมที่มันค้างอยู่เนี่ยให้ออกมานะก็ถ้าหากว่าอันเล็กๆบางคนจะสังเกตได้เลยว่ามันมีแบบเป็นคล้ายๆกับเศษก้อนกรวดหรือว่าเม็ดทรายเม็ดเล็กๆเนี่ยตกอยู่ในชักโครกอะไรอย่างเงี้ยนะสามารถหลุดออกมาได้นะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นการรักษาร่วมกันนะถ้าหากว่าเรามีนิ่วขนาดเล็กๆก็คือการทานยาแก้ปวดนะถ้าบางคนแบบปวดมากๆนะนิ่วมันยังไม่หลุดอ่ะมันก็ยังปวดอยู่อย่างนั้นแหละนะเมื่อไหร่ที่นิ่วมันเคลื่อนตัวมาอยู่ตรงบริเวณท่อไตอันนี้เวลาปัสสาวะปุ๊บเนี่ยก็คือแบบจะปวดมากๆเลยอันนี้ก็ คุณหมออาจจะให้เราเนี่ยทานเป็นยาแก้ปวดได้นะคะนะและถ้าในกลุ่มที่เป็นนิ่วขนาดใหญ่นะก้อนขนาดใหญ่ๆเนี่ยก็จะใช้วิธีการสลายด้วยคลื่นกระแทกนะหรือเรียกภาษาอังกฤษว่า shock wave นะคะอันนี้นะมีการส่งคลื่นเข้าไปเพื่อไปกระแทกกับก้อนนิ่วนะก้อนนิ่วก็แบบว่ามีการ แตกออกแล้วหลังจากนั้นก็คือใช้วิธีการดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็ขับออกมาได้นะคะการรักษาอันที่2สำหรับก้อนนิ่วที่ขนาดใหญ่ๆนะก็คือการส่องกล้องผ่านทางท่อปัสสาวะเข้าไปนะเพื่อที่จะคล้องเอานิ่วออกมานะแต่ถ้าหากว่าวิธีการที่1วิธีการที่2ทำแล้วยังไม่สำเร็จนะส่วนใหญ่แล้ว คุณหมอก็จะพิจารณาว่าอาจจะต้องผ่าตัดนะในกรณีที่ว่ามันใหญ่มากๆเลยไม่สามารถที่จะ shock wave ได้ไม่สามารถที่จะคล้องหรือว่าดึงออกมาได้อะไรเงี้ยก็จะต้องใช้วิธีการผ่าตัดนะคะอันนี้นะทีนี้มาถึงสำคัญที่สุดเลยนะก็คือในเรื่องของการป้องกันนะคะเราจะป้องกันยังไงดีที่จะป้องกันตัวเองไม่ให้เกิดนิ่วนะอันดับแรกเลยนะข้อที่1สำคัญที่สุดเลยนะดื่มน้ำให้เพียงพออันนี้ดื่มน้ำให้เพียงพอนะถ้าเป็นไปได้นะพี่การแนะนำว่ามากกว่า 2.5 ลิตรต่อวันเนี่ยจะดีมากๆเลยนะคะแต่ถ้าหากว่าใครที่มีภาวะไตเสื่อมนี้การดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัยนะเราควรที่จะดื่มน้ำให้เหมาะสมตามระยะของไตนะคะถ้าหากว่าคุณมีภาวะไตเสื่อมระยะ 1 2 3A เนี่ยคุณสามารถดื่มน้ำได้นะเพราะว่าไตยังสามารถที่จะขับน้ำส่วนเกินออกได้วันหนึ่งเนี่ยประมาณสัก 6-8 แก้วนะประมาณนี้ยังได้อยู่แต่เมื่อไหร่ที่คุณเข้าสู่ภาวะไตเสื่อมระยะ 3B 4 5 นะ eGFR ประมาณ 44 ลงมาอะไรอย่างเงี้ยนะไตทำงานได้น้อยลงขับน้ำส่วนเกินออกน้อยลงนะการดื่มน้ำเยอะๆไม่ปลอดภัยเดี๋ยวจะมีภาวะน้ำท่วมปอดตามมาไม่ปลอดภัยมากยิ่งกว่าการเป็นนิ่วซะอีกนะคะอันนี้นะก็แนะนำว่าถ้าหากว่าเป็นคนทั่วๆไปนะให้ดื่มน้ำให้เพียงพอนะมากกว่า 2.5 ลิตรต่อวันได้แต่ถ้าหากว่าเป็นคนไข้ที่มีภาวะไตเสื่อมอยู่แล้วดื่มน้ำตามระยะของไตนะคะระยะของไตนะ 1 2 3A ดื่มประมาณ 6-8 แก้ว ถ้า 3B 4 5 ให้ตวงปัสสาวะในแต่ละวันนะ ถ้าได้เท่าไหร่แล้วก็เอาไปบวกเพิ่มอีก500 นั่นคือโควต้าน้ำที่ดื่มได้ในแต่ละวันนะก็ ใช้วิธีการป้องกันด้วยวิธีอื่นจะปลอดภัยกว่าสำหรับคนที่เป็นโรคไตระยะท้ายๆแล้วและมีนิ่วร่วมด้วยนะคะนะการดื่มน้ำเพื่อขับนิ่วน่าจะมีผลเสียมากกว่าผลดีนะคะแล้วก็อันดับที่2เลยอันนี้สำคัญมากๆเลยก็คือในเรื่องของการปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหารนะซึ่งเป็นสารก่อนิ่วต่างๆนะอาหารชนิดแรกก็คืออาหารที่มีเกลือโซเดียมสูงหรือว่าอาหารเค็มนั่นเองนะอาหารที่ใส่เกลือเยอะอาหารที่ใส่ผงชูรสเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเช่นกุ้งแห้งปลาเค็มเนื้อเค็มอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะกลุ่มเบเกอรี่ต่างๆที่ใส่ผงฟูนะผงฟูนี่คือโซเดียมเป็นผลิตภัณฑ์จากโซเดียมหรือเป็นเกลือชนิดหนึ่งนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพวกขนมปังต่างๆนะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตที่มีการเติมโซเดียมเข้าไปด้วยนะคะแล้วก็ อาหารนะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกลุ่มอาหารกระป๋องอันนี้โซเดียมสูงนะอาหารแปรรูปต่างๆนะคะไส้กรอกแฮม เบคอนนะอันนี้ ถ้าเป็นไปได้นะอยากให้พวกเราเลี่ยงไปเลยเพราะว่าอาหารที่มีโซเดียมสูงจะไปกระตุ้นการเกิดผลึกแคลเซียมได้เช่นเดียวกันนะกระตุ้นการเกิดนิ่วได้เช่นเดียวกันนะคะอาหารชนิดที่2ที่เราควรเลี่ยงนะถ้าหากว่าไม่อยากเสี่ยงที่จะเกิดนิ่วนะก็คืออาหารที่มีกรดออกซาเลตสูงนะอาหารกลุ่มนี้เนี่ยมันจะไปขัดขวางการดูดซึมแคลเซียมนะทำให้แคลเซียมเนี่ยหลุดออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ยค่อนข้างเยอะและเมื่อไหร่ที่หลุดออกมาเยอะๆแล้วก็จะรวมตัวกันกลายเป็นผลึกแคลเซียมซึ่งก็จะเกิดนิ่วในที่สุดนะคะอาหารที่มีกรดออกซาเลตสูงที่พวกเราควรเลี่ยงนะก็คือ 1. ช็อกโกแลตนะ 2. ป่วยเล้งนะผักป่วยเล้งนะคะแล้วก็ 3 ก็คือมันเทศอันนี้จะเป็นแบบ top three ของอาหารที่มีกรดออกซาลิกหรือสารออกซาเลตสูงนะอันนี้ก็ควรเลี่ยงนะคะถ้าหากว่าใครที่มีประวัติของคนในครอบครัวที่แบบว่าเป็นนิ่วนะเคยเป็นนิ่วอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะอาหาร3อย่างนี้ควรเลี่ยงไปเลยนะคะแล้วก็อันที่3นะอาหารที่ควรเลี่ยงก็คืออาหารกลุ่มเนื้อสัตว์นะอาหารกลุ่มเนื้อสัตว์เวลาที่เราทานเข้าไปเยอะๆมันจะทำให้เราเนี่ยได้กรดยูริกเยอะและจะทำให้เจ้าตัวซิเตรตเนี่ยลดลงซึ่งเมื่อซิเตรตลดลงมันจะเป็นตัวไปกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยผลิตผลึกแคลเซียมออกมาได้เยอะขึ้นนะคะการทานเนื้อสัตว์นะอันนี้เน้นย้ำว่าถ้าหากว่าเราทานเยอะๆนะอย่างเช่นเนื้อหมูเนื้อวัวนะโดยเฉพาะเนื้อแดงนะคะอันนี้นะแล้วก็สัตว์ปีกทั้งหลายนะเนื้อเป็ดเนื้อไก่อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็น้ำซุปที่ทำจากการต้มกระดูกนะอาจจะเป็นกระดูกไก่กระดูกเป็ดหรือว่ากระดูกหมูอะไรอย่างเงี้ยกลุ่มนี้จะมีกรดยูริกสูงนะก็จะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดผลึกแคลเซียมเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็ได้เยอะขึ้นด้วยนะแล้วก็รวมไปถึงอาหารกลุ่มไข่ปลานมแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากนมนะผลิตภัณฑ์จากนมเช่นโยเกิร์ตชีสอะไรอย่างเงี้ยนะคะกลุ่มนี้นะก็จะทำให้ยูริกสูงได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็การป้องกันอันดับที่4นะก็คือเวลาที่ใครจะทานอาหารเสริมหรือว่าทานวิตามินเสริมเนี่ยให้ปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะยิ่งโดยเฉพาะแล้วก็คืออาหารเสริมหรือวิตามินเสริมกลุ่มที่มีแคลเซียมอยู่นะเดี๋ยวนี้ก็จะมีแคลเซียมแบบแคลเซียมเดี่ยวๆกับอันที่2ก็คือแคลเซียมที่ผสมอยู่กับวิตามินซีอะไรอย่างเงี้ยนะแนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์ก่อนจะปลอดภัยที่สุดยิ่งถ้าหากว่าคุณมีประวัติคนในครอบครัวที่เคยเป็นนิ่วอันนี้ยิ่งต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะก่อนที่จะทานอาหารเสริมหรือวิตามินเสริมกลุ่มนี้นะคะนะแล้วก็การป้องกันอันดับสุดท้ายนะอันดับที่5ก็คือถ้าหากว่าใครเคยเป็นนิ่วแล้วนะหมายถึงว่าเคยเป็นนิ่วแล้วก็รักษาอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแนะนำว่าให้ติดตามผลนะทุก 3-6 เดือนนะคะคุณเคยเป็นนิ่วแล้ว ก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดซ้ำได้นะคะสำหรับคนที่เป็นนิ่วนะมีโอกาสเกิดซ้ำได้ตลอดเวลาว่าเราไม่ป้องกันแล้วก็เรายังมีพฤติกรรมเสี่ยงในเรื่องของว่าการรับประทานอาหารที่มันไปกระตุ้นการเกิดผลึกนิ่วหรือว่าการเกิดผลึกแคลเซียมคุณก็สามารถที่จะมีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดนิ่วขึ้นมาได้อีกนะคะอันนี้ก็พี่การก็ขอฝากเอาไว้นะนิ่วอันตรายจริงๆนะถ้าหากว่าเราไม่ดูแลไม่รักษามันจะนำพาไปสู่ภาวะไตวายไตเสื่อมและอาจจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยจะต้องฟอกไตไปตลอดชีวิตได้นะรักษาด่วนเลยนะคะสุดท้ายนี้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์พี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเนื้อหาดีๆจากพี่การนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่การขอลาไปก่อนนะคะขอให้พวกเรามีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะสวัสดีค่ะ